เคยนะคะ คลิปนี้จะชวนทุกคนมาดูแลส้นเท้าค่ะ ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะ หลายๆคนจะเจอปัญหาส้นเท้าแตกกันนะคะต่ายก็มีสูตรเด็ดๆนะ ชวนทุกคนมาบำรุงส้นเท้ากันค่ะ นี่ค่ะทุกคนคลิปนี้อาจจะดูไม่สุภาพนะคะ ก็จะมาโชว์ให้เห็นเลยนะว่าส้นเท้าเนี่ยมีอาการแตกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แตกเป็นขุยแบบนี้นะคะใครที่เจอปัญหาเหมือนต่ายนะคะต้องรีบจัดการนะไม่อย่างนั้นเขาจะแตกเยอะกว่าเดิมแล้วเราจะรักษายากนะคะ
แม่ถ่ายรูปก่อนหลังเนาะ ถ่ายรูปหน้าก่อนหลังกับ ก่อนขัดกับหลังอะนะ
เนี่ยค่ะ เป็นทั้งสองข้างเลยนะทุกคน ต้องขออภัยนะ ที่จะต้องถ่ายเท้าให้ดูนะคะ เดี๋ยวขอพับขากางเกงขึ้นสักหน่อย วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนมาบำรุงส้นเท้าค่ะ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และของที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ใช้เพียงสองอย่างค่ะทุกคน แต่ตัวหลักๆที่เราจะขาดไม่ได้ก็คือวัสลีนนะคะ ตัวนี้นะเป็นปิโตรเลียมเจล